ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสรรหามาฟังอย่าลืมกดไลค์กดซับเพื่อเป็นกำลังใจให้เอดมินด้วยนะคะ ทะลุมิติไปเป็นตัวเสี่ยงโชคของครอบครัวเกษตรกรรม บทที่ 162 เรื่องดีๆ เธอเป็นลูกศิษย์มาสองชาติแล้วทว่าพิธีการรับศิษย์ของเธอนั้นก็เป็นไปอย่างเรียบง่ายอยู่เสมอเธอก็แค่ยกน้ำชาโขลกหัวฝากตัวเป็นศิษย์ก็เท่านั้น ซูเสี่ยวหลู่คิดถึงอดีตอยู่เล็กน้อย ชาติที่แล้วเธอถูกแพทย์ชราชาวจีนรับเลี้ยงและเลี้ยงดูเธอมาเสมือนเป็นหลานสาวทว่าเมื่อแพทย์ชราเห็นว่าเธอเป็นคนมีไหวพริบและชอบเรียนแพทย์แผนจีนเขาจึงรับเธอเป็นลูกศิษย์อย่างจริงจัง มันเป็นเพียงการยกน้ำชาสักถ้วยและเปลี่ยนสถานะจากหลานสาวกลายเป็นลูกศิษย์ และก็เหมือนกันในชาตินี้ชายชราเป็นคนรักษาคำพูดและสันโดษและบิดามารดาของเธอก็เชื่อฟังเขา ชายชราหวงแหนลูกศิษย์ตัวน้อยของเขาเป็นอย่างยิ่งจึงปฏิเสธที่จะเป่าประกาศให้ผู้อื่นรู้ว่าเธอคือลูกศิษย์ของเขาเพราะเขาไม่ต้องการสร้างปัญหาให้เธอ เจ้าแตกต่างออกไปเสี่ยวหลู่ หลินปิงเฉิงกล่าวอย่างอ่อนโยนเขากลัวว่าซูเสี่ยวหลู่จะรู้สึกเศร้าใจ ซูเสี่ยวหลู่ยิ้มหวานและกล่าวว่าข้ารู้ว่าท่านอาจารย์ของข้าไม่ชอบความยุ่งยากและยุ่งเกี่ยวกับผู้อื่นแต่ทว่าข้านั้นแตกต่างออกไป ในอนาคตเมื่อข้ารับลูกศิษย์ข้าจะจัดงานเลี้ยงใหญ่โตเลยเจ้ากะ นิกายหมิงกู่มักจะทำตัวเรียบง่ายอยู่เสมอ นางจึงตัดสินใจที่จะมีชื่อเสียงโด่งดังดูสักครั้ง หลินปิงเฉิงอดไม่ได้ที่จะยิ้มเมื่อเห็นว่านางฉลาดและมีชีวิตชีวาแค่ไหนเขาคิดว่าถ้าวันนั้นมาถึงจริงๆเขาคงจะไปร่วมดื่มด้วยอย่างแน่นอน หลินเหยาเหยามองดูซูเสี่ยวหลู่ผู้กระตือรือร้นด้วยความอิจฉานางจำได้ว่าตอนที่นางยังเด็กนางก็มีนิสัยร่าเริงเช่นซูเสี่ยวหลู่ ถ้าหากนางไม่เสียโฉม นางก็สงสัยว่านางจะกลายเป็นคนที่นางอยากเป็นหรือไม่ ขณะที่พวกเขากำลังจะมาถึงร้านหลินปิงเฉิงก็เห็นว่าซูชงและซูฮั่วกำลังช่วยตะโกนเพื่อเรียกลูกค้าอยู่หน้าร้านเขาจึงอดไม่ได้ที่จะหันไปถามซูเสี่ยวหลู่ว่าเสี่ยวหลู่ปกติพี่ชายสองคนของเจ้ามักจะทำเช่นนี้เป็นประจำหรือ นางเฉินก็ประหลาดใจมากเช่นกันที่นักเรียนทั้งสองไม่มีความกังวลใจเลยจริงๆนี่ถือว่าเป็นเรื่องหายากมากที่นักเรียนจะสามารถทำงานช่วยครอบครัวขณะที่กำลังศึกษาเล่าเรียนได้ ซูเสี่ยวหลู่พยักหน้าพี่ใหญ่และพี่รองเป็นเช่นนี้มาตลอดเจ้ากะ พวกเขาทั้งสองยังช่วยเก็บเกี่ยวในฤดูใบไม้ผลิและฤดูใบไม้ร่วงอีกด้วย พวกเขาไม่เหมือนบัณฑิตคนอื่นๆเจ้ากะท่านพี่ของข้าเก่งที่สุดและก็ยังมีพี่โจเหิงด้วยเช่นกัน หลินปิงเฉิงมองไปที่ศิษย์สองคนที่ไม่สนใจเรื่องเล็กๆน้อยๆและมีความชื่นชมฉายชัดอยู่ในดวงตาของเขาเขากล่าวว่าอุปนิสัยของพวกเขาดีที่สุดเท่าที่ข้าเคยสอนมา ตนทำสิ่งนี้ไม่ได้ในตอนที่เขายังศึกษาเล่าเรียนอยู่ในตอนนั้นเมื่อนึกถึงมารดาผู้ล่วงลับของตนแล้วหลินปิงเฉิงก็ได้แต่ถอนหายใจด้วยความเสียใจต่อมารดา พี่ใหญ่พี่รอง ซูเสี่ยวหลู่กำลังวิ่งไปหาซูชงและซูฮั่วแล้ว ซูชงและซูฮั่วช่วยตะโกนเรียกลูกค้าอยู่หน้าร้านในขณะที่โจเหิงกำลังช่วยชั่งน้ำหนักอยู่ในร้าน เมื่อได้ยินเสียงของซูเสี่ยวหลู่ทุกคนก็ยิ้มให้นาง เสี่ยวหลู่น้องรองบอกว่าเจ้าจะมาเร็วๆนี้แล้วพวกเราก็จะได้กลับเรือนพร้อมกัน ซูชงกล่าวอย่างมีความสุข เขาหวังว่าซุนเป่าซานและซุนเป่าเชียนจะหายดีในเร็ววันเพื่อที่เขาจะได้เจอน้องสาวของตนเองทุกวัน ซูเสี่ยวหลู่พยักหน้าพี่ใหญ่พี่รองข้ามีเรื่องที่จะทำให้พวกท่านประหลาดใจด้วยเจ้าค่ะ ซูฮั่วเดินเข้ามาหาซูเสี่ยวหลู่และลูบผมของนางเจ้าคงวิ่งมาเหนื่อยแล้ว เข้าไปดื่มน้ำและพักผ่อนก่อนเถิด ก่อนที่ซูชงจะถามว่าเรื่องที่ทำให้พวกเขาประหลาดใจนั้นคือสิ่งใดเขาก็เห็นอาจารย์เดินมาหาเขา ท่านอาจารย์ ซูชงหยุดยิ้มและเริ่มจริงจัง ซูฮั่วมองไปก็เห็นหลินปิงเฉิงเช่นกันเขาอดไม่ได้ที่จะยิ้มออกมาเมื่อเขาคิดว่านี่เป็นเวลาหลังเลิกเรียนแล้วเขาก็ไม่ได้รู้สึกกังวลเหมือนซูชงเขาพยักหน้าเล็กน้อยแล้วเอ่ยทักทายสวัสดีขอรับท่านอาจารย์ หลินปิงเฉิงพยักหน้าไม่จำเป็นต้องมากพิธี นางเฉียนและนางเจ้าที่อยู่ในร้านก็เห็นครอบครัวของหลินปิงเฉิงเช่นกัน หลินปิงเฉิงเดินเข้าไปในร้านและมาหยุดยืนอยู่หน้านางเจ้าก่อนจะกล่าวว่าข้าคือหลินปิงเฉิง เป็นอาจารย์ของซูชงและซูฮั่ววันนี้ที่ข้ามารบกวนพวกท่านกระทันหันเพราะมีเรื่องอยากปรึกษากับพวกท่าน พวกท่านไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับพวกข้าขายของให้หมดก่อนเถิดแล้วพวกเราค่อยปรึกษากันข้าจะรออยู่ที่นี่ หลินปิงเฉิงพูดอย่างสุภาพและพานางเฉินและหลินเหยาเหยาออกไปรอข้างนอก นางเฉียนและนางเจ้าได้สติอย่างรวดเร็วก่อนที่จะพยักหน้า ซูชงและซูฮั่วก็รีบปรับตัวให้เป็นปกติก่อนจะทักทายลูกค้าอย่างอบอุ่นได้อย่างรวดเร็ว ซูเสี่ยวหลู่ก็ตามพวกเขาออกไปเมื่อนางได้พบกับลูกค้าประจำรอยยิ้มของนางก็หวานยิ่งขึ้น ครอบครัวของหลินปิงเฉิงรออยู่ด้านข้างแต่ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรต่อพวกเขา คนตระกูลซูก็เป็นเช่นนั้นมาโดยตลอดทุกคนต่างก็ยุ่งอยู่กับเรื่องของตัวเอง พอขายหมดแล้วมีลูกค้าเข้ามาถามซื้อพวกเขาก็ยิ้มและอธิบาย นางเฉียนรู้สึกกังวลและกระซิบกับนางเจ้าว่า พี่สะใภ้ปล่อยให้ข้าทำความสะอาดที่นี่เอง ท่านไปคุยกับท่านอาจารย์เถิด ซูชงและซูฮั่วอดไม่ได้ที่จะตามนางเจ้ามาด้วยพวกเขาไตร่ตรองอยู่นานแต่ก็ไม่รู้ว่าตนทำสิ่งใดผิด พวกเขาสงสัยยิ่งว่าท่านอาจารย์มาหาพวกเขาด้วยเหตุใด เนื่องจากซูเสี่ยวหลู่วิ่งมาก่อนจึงไม่มีใครเชื่อมโยงนางกับครอบครัวของหลินปิงเฉิง เมื่อหลินปิงเฉิงเห็นนางเจ้าเดินมา เขาก็พยักหน้าเบาๆ นางเจ้าก้าวไปข้างหน้าแล้วกล่าวเบาๆอาจารย์หลิน ท่านมาหาพวกเรามีเรื่องใดหรือเจ้ากะ หลินปิงเฉิงมองไปยังซูชงและซูฮั่วก่อนจะกล่าวว่าข้าอยากจะรับซูชงและซูฮั่วเป็นลูกศิษย์ของข้าข้าจะพยายามให้ดีที่สุดเพื่อสอนความรู้ทั้งชีวิตนี้ของข้าให้แก่พวกเขา ดังนั้นข้าจึงมาที่นี่เพื่อหารือกับพวกท่าน นางเจ้าโล่งใจ นางมองไปยังซูชงและซูฮั่วก่อนจะกล่าวกับหลินปิงเฉิงว่าท่านอาจารย์หลินโปรดยกโทษให้ข้าด้วยที่ไม่สามารถให้คำตอบแก่ท่านได้ในตอนนี้ข้าต้องถามความคิดเห็นของสามีและความคิดเห็นของลูกชายสองคนก่อนจึงจะสามารถให้คำตอบแก่ท่านได้เจ้าค่ะ หลินปิงเฉิงพยักหน้าด้วยความเข้าใจข้าก็คิดเช่นนั้นเหมือนกัน วันนี้ข้ามารบกวนพวกท่านโดยไม่ได้รับเชิญต้องขออภัยด้วย หลินปิงเฉิงรู้สึกว่าคำพูดของนางเจ้านั้นนุ่มนวลอ่อนโยนและไม่หยาบคาย หลินปิงเฉิงกล่าวกับนางเฉินและหลินเหยาเหยาว่าฮูหยินพาเหยาเหยากลับเรือนก่อนเถิด เขาต้องการไปพบกับซูซานหลังเป็นการส่วนตัวและมันก็ไม่สะดวกสำหรับเขาที่จะพานางเฉินและบุตรสาวของเขาไปด้วยในตอนนี้ นางเฉินพยักหน้าก่อนจะยิ้มและกล่าวข้ารู้ เช่นนั้นข้าจะกลับเรือนกับเหยาเหยาก่อน ข้างนอกยังมีคนพลุกพล่านอยู่มากมาย นางเฉินจึงไม่ได้เรียกซูเสี่ยวหลู่ นางเพียงยิ้มและโบกมือให้เด็กน้อยก่อนจะพาหลินเหยาเหยากลับเรือน ซูเสี่ยวหลู่ก็โบกมือของนางตอบอย่างมีความสุข นางเจ้าเห็นว่าหลินปิงเฉิงมีความตั้งใจที่จะกลับไปพร้อมกับพวกตนนางเจ้าจึงเดินไปหานางเฉียนอย่างเงียบๆแล้วกล่าวว่าน้องสะใภ้ข้าจะต้องรบกวนเจ้าทำอาหารในคืนนี้เสียแล้ว ฝีมือทำอาหารของข้าไม่ดีเท่าของเจ้า นางเฉียนยิ้มและพยักหน้าหลินปิงเฉิงต้องการรับซูชงและซูฮั่วเป็นลูกศิษย์ของเขานี่เป็นสิ่งที่ดียิ่งนัก นางจะใช้ความสามารถทั้งหมดของนางในการทำอาหารมื้อนี้อย่างแน่นอน นี่เป็นเรื่องน่าประหลาดใจสำหรับซูชงและซูฮั่ว หมายความว่าพวกเขาไม่ต้องกังวลว่าจะถูกไล่ออกจากสำนักศึกษาแล้วหรือ แต่เรื่องดีๆเช่นนี้จะตกมาถึงพวกเขาได้อย่างไรพวกเขาขบคิดเท่าไรก็คิดไม่ออก ระหว่างทางกลับเรือนหลินปิงเฉิงก็ช่วยถือถังไม้ด้วยเช่นกันเขายืนกรานอย่างหนักแน่นที่จะช่วยถือ นางเจ้าไม่สามารถปฏิเสธเขาได้ขณะที่นางมองดูหลินปิงเฉิงพูดคุยกับซูชงและซูฮั่วระหว่างทางนางเจ้าก็รู้สึกอบอุ่นในใจ ลูกชายของนางได้พบกับอาจารย์ที่ดีแล้ว นางเจ้าจับมือของซูเสี่ยวหลู่และมองนางอย่างอ่อนโยนนางกระซิบว่าเสี่ยวหลู่แม่ขอขอบใจเจ้าในนามของพี่ใหญ่และพี่รอง เมื่อเห็นนางเฉินโบกมือลาซูเสี่ยวหลู่นางเจ้าก็เข้าใจในทันทีว่าครอบครัวของอาจารย์หลินมาพร้อมกันกับซูเสี่ยวหลู่ถ้าอาจารย์หลินต้องการรับซูชงและซูฮั่วเป็นลูกศิษย์ของเขานี่ก็คงจะเป็นเพราะบุตรสาวคนเล็กของนางได้รักษาใบหน้าของหลินเหยาเหยา ซูเสี่ยวหลู่เงยหน้าขึ้นมองและยิ้มให้กับนางเจ้าก่อนจะกล่าวเบาๆท่านแม่ท่านไม่จำเป็นต้องขอบใจข้าหรอกเจ้ากะเพราะพวกเราเป็นครอบครัวเดียวกันนะเจ้ากะ บทที่163รับโจเหิงด้วยได้หรือไม่ จากมุมมองของเธอสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เธอควรทำเพื่อครอบครัวของเธอ เธอมีความสุขกับการที่ได้รับความรักจากพ่อแม่พี่ใหญ่พี่รองและพี่สาวคนที่สาม ดังนั้นจึงเป็นเรื่องเหมาะสมแล้วที่เธอจะทำอะไรบ้างเพื่อพวกเขา หัวใจของนางเจ้าเต็มไปด้วยความหวานล้ำนางมองไปยังซูเสี่ยวหลู่แล้วกล่าวเบาๆสี่ไม่ค่าโชคดีจริงๆที่มีเจ้า นางจำช่วงครึ่งแรกของชีวิตนางไม่ได้จำได้เพียงความทรงจำอันเจ็บปวดที่ไหลเวียนอยู่ในตอนนั้น โดยเริ่มจากวันที่ถูกแม่เฒ่าหวังทรมานหลังจากแต่งงานกับซูซานหลางจนถึงวันสิ้นสุดลงหลังจากที่ซูเสี่ยวหลู่เกิดนางจึงมีชีวิตที่ดีขึ้นและมีความสุขมากขึ้นทุกปี โชคดีทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้เพราะซูเสี่ยวหลู่ถือว่าเป็นโชคดีของนางแล้วที่ได้ให้กำเนิดซูเสี่ยวหลู่ ซูเสี่ยวหลู่ยิ้มหัวใจของเธอรู้สึกอบอุ่นเหตุผลที่เธอพยายามอย่างหนักเพื่อตอบแทนครอบครัวนี้ก็เพราะครอบครัวนี้รักเธอสุดหัวใจ เมื่อกลับถึงเรือนซูซานหลางก็ต้องตกตะลึงเมื่อเห็นอาจารย์หลิน หลินปิงเฉิงวางถังไม้ลงแล้วยิ้มอย่างอบอุ่นให้เขา เขาไม่ได้เย็นชาเหมือนครั้งแรกที่เจอเขาประสานมือทักทายซูซานหลาง ซูซานหลางไม่รู้ว่าจะต้องทำตัวอย่างไรเขารีบโบกมือแล้วกล่าวว่ายินดีต้อนรับท่านอาจารย์หลิน หลินปิงเฉิงกล่าวเบาๆข้าขอโทษที่มารบกวนพวกเจ้าข้ามาที่นี่ครั้งนี้ก็เพื่อที่จะรับซูชงและซูฮั่วเป็นศิษย์ของข้า ข้าหวังว่าเจ้าจะเห็นด้วยข้าสัญญาว่าจะสอนพวกเขาให้ดีที่สุดและสอนทุกสิ่งที่ข้าได้เรียนรู้ในชีวิตนี้ของข้า ซูซานหลางเข้าใจแล้วนี่ถือเป็นเรื่องดี เขาระงับความตื่นเต้นก่อนจะกล่าวกับหลินปิงเฉิงว่าขอบคุณอาจารย์หลิน ที่คิดถึงพวกเขาหากพวกเขาเต็มใจข้าก็ไม่คัดค้าน ซูซานหลางมองไปยังซูชงและซูฮั่วก่อนที่จะกล่าว เนื่องจากหลินปิงเฉิงมาที่นี่มันได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเขาจริงใจมากเพียงใดและซูซานหลางก็มีความสุขอย่างมาก เขาเข้าใจดีว่าศิษย์ธรรมดากับศิษย์ส่วนตัวนั้นแตกต่างกันน้อยและคุณหนูจากโจรตระกูลซุนต่างเชิญหลินปิงเฉิงให้มาเป็นอาจารย์นี่ก็เป็นการพิสูจน์แล้วว่าหลินปิงเฉิงมีพรสวรรค์จริงๆเขาจะไม่ตกลงรับคนเช่นนี้ให้เป็นอาจารย์ของบุตรชายเขาได้อย่างไร อาชงอาหัวเจ้ายินดีที่จะเป็นศิษย์ของอาจารย์หรือไม่ ซูซานหลางถามซูชงและซูฮั่วอย่างจริงจัง ซูชงและซูฮั่วมองหน้ากันพวกเขาทั้งสองไม่ได้พยักหน้าตอบตกลงในทันทีทว่าซูฮั่วมองไปที่หลินปิงเฉิงแล้วกล่าวว่าอาจารย์ข้าอยากจะถามว่าท่านยินดีรับน้องเหิงได้ด้วยหรือไม่น้องเหิงก็ฉลาดมากเช่นกันพี่ใหญ่และข้าล้วนได้รับการสอนจากเขา ซูชงและซูฮั่วย่อมเต็มใจยอมรับเรื่องดีๆเช่นนี้แต่พวกเขาก็ไม่ต้องการทิ้งโจเหิงไว้ข้างหลังเช่นกัน ไม่ต้องสงสัยเลยว่าทั้งสองนั้นล้วนปฏิบัติต่อโจเหิงเสมือนน้องชายเท่ๆของพวกเขา โจเหิงรู้มาโดยตลอดว่าซูชงและซูฮั่วนั้นดีต่อเขาแต่เขาก็คิดไม่ถึงว่าพวกเขาจะดีต่อตนเองขนาดนี้โดยที่พวกเขาไม่แม้จะคำนึงถึงผลประโยชน์ส่วนตนเลยสักนิด ก่อนที่หลินปิงเฉิงจะทันได้กล่าวอะไรโจเหิงก็พูดขึ้นมาก่อนว่าท่านอาจารย์ไม่ต้องห่วงข้าท่านยอมรับพี่ชงและพี่ฮั่วก็พอแล้ว ส่วนข้าจะพยายามศึกษาเล่าเรียนและสอบให้ผ่านทุกปี หากซูชงและซูฮั่วพลาดอาจารย์ที่ดีเช่นนี้เพราะเขามันคงจะเป็นความผิดของเขา หลินปิงเฉิงมองไปที่โจเหิงแล้วกล่าวว่าครอบครัวของเจ้าไม่ได้อยู่ที่นี่ถ้าเจ้าไม่รังเกียจ เจ้าก็สามารถเป็นศิษย์สายนอกของข้าได้เช่นกัน เจ้าและข้าไม่มีความสัมพันธ์แบบอาจารย์ลูกศิษย์ แต่จะไม่มีความแตกต่างในเรื่องที่ข้าจะสอนเจ้า เขาได้สอบถามโจเหิงในระหว่างการสอบเข้าแต่โจเหิงเพียงแต่บอกว่าบิดามารดาของเขาไม่ได้อยู่ที่นี่และไม่เต็มใจที่จะเปิดเผยสิ่งอื่นใด ในช่วงเวลาที่เขาลอบสังเกตนี้เขาก็ตระหนักได้ว่าโจเหิงนั้นเป็นคนใจกว้างและมีความคิดมากมายเขาดูไม่เหมือนเด็กจากครอบครัวธรรมดาบางทีเขาอาจจะมีบางสิ่งที่ปิดบังอยู่ ตนเองยินดีที่จะยอมรับโจเหิงเป็นศิษย์ แต่ทว่าก็จะต้องได้รับการยอมรับจากบิดามารดาของเขาก่อนตนถึงจะรับศิษย์ส่วนตัวได้เช่นกัน ดังนั้นในฐานะศิษย์ฝ่ายนอกโจเหิงจึงไม่มีสถานะเป็นศิษย์หลักร่วมกับพวกเขาทว่าเช่นนี้ก็ถือว่าดีที่สุดแล้ว โจเหิงประสานมือและโค้งคำนับด้วยความเคารพขอบคุณขอรับท่านอาจารย์ หลินปิงเฉิงพยักหน้าลุกขึ้นเถิด หลินปิงเฉิงมองไปยังซูชงและซูฮั่วก่อนจะเอ่ยถามอย่างจริงจังซูชงซูฮั่วพวกเจ้าสองคนยินดียอมรับข้าเป็นอาจารย์ของเจ้าและสืบทอดทุกสิ่งที่ข้าได้เรียนรู้ในชีวิตของข้าหรือไม่ ซูชงและซูฮั่วดูยินดีเป็นอย่างยิ่งทั้งสองคุกเข่าลงและคำนับพวกเขาพูดพร้อมกันด้วยความเคารพว่าข้าเต็มใจขอรับ หลินปิงเฉิงยิ้มและพยักหน้าเอาล่ะถ้าเช่นนั้นวันนี้ข้าจะหารือเรื่องฤกษ์ดีๆกับบิดามารดาของพวกเจ้าและเชิญญาติและเพื่อนของเจ้ามาเป็นพยานเถิด ขณะที่เขากล่าวหลินปิงเฉิงก็พยุงซูชงและซูฮั่วลุกขึ้นยืน เขารับซูชงและซูฮั่วเป็นลูกศิษย์ของเขาเขาจึงจะต้องมีความรับผิดชอบที่จะสอนพวกเขาอย่างดี ซูซานหลางและนางเจ้าไม่คาดคิดว่าเขาจะเอ็นดูบุตรของพวกเขาเช่นนี้ หลินปิงเฉิงจึงอธิบายให้พวกเขาฟังอย่างอดทนว่าจะต้องทำเช่นไร หลังจากฟังจบซูซานหลางและนางเจ้าก็เข้าใจแล้วว่าการจัดพิธีใหญ่เช่นนี้จะเป็นประโยชน์ต่อครอบครัวของพวกเขาและไม่ก่อให้เกิดอันตรายใดๆซูซานหลางร่วมหารือกับหลินปิงเฉิงส่วนนางเจ้าเข้าครัวไปทำอาหารกับนางเฉียน ที่ลานบ้านซูชงซูฮั่วและโจเหิงกำลังสอนบทเรียนให้กับซูเสี่ยวหลิงเฉินต้าหนิวและเฉินเอ้อหนิว ในตอนเย็นทั้งสองครอบครัวก็รับประทานอาหารร่วมกัน ซูซานหลางนำสุราชั้นดีออกมาหลินปิงเฉิงเองก็ชอบดื่มเช่นกันเนื่องจากเขาต้องการจะรับลูกศิษย์เขาจึงต้องทำความเข้าใจครอบครัวนี้และปล่อยให้พวกเขาทำความเข้าใจเขาไปพร้อมๆกัน อาหารมื้อนี้กินเวลานาน ครอบครัวของซูซานหลางและเฉินหูก็ได้เรียนรู้ว่าแท้จริงแล้วหลินปิงเฉิงก็คือท่านฮวาที่ได้ลำดับที่3ในการสอบหน้าพระที่นั่งนั่นคือความสำเร็จที่บัณฑิตหลายต่อหลายคนต่างก็ใฝ่ฝัน ทว่าก็น่าเสียดายที่บุตรสาวของเขาได้รับบาดเจ็บและเสียโฉม หลินปิงเฉิงเองก็รู้เหตุผลว่าเหตุใดซูซานหลางและเฉินหูถึงแยกออกมาจากครอบครัวพวกเขาและแน่นอนว่าเขายังรู้อีกด้วยว่าทำไมซูซานหลางจึงตาบอด สตรีและเด็กถอยออกจากโต๊ะอย่างชาญฉลาดนานแล้ว เป็นเวลาดึกดื่นแล้วตอนนี้หลินปิงเฉิงที่กำลังเมาเขายังคงพูดกับซูซานหลางและเฉินหูว่าไม่ต้องกังวลข้าจะสอนอาชงและอาหัวให้ดีพวกเขาทั้งรู้ความและมีหัวใจที่ดีงามพวกเขาจะต้องประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนเวลาจะพิสูจน์เองว่าเจ้านั้นได้ทำสิ่งที่ถูกต้องแล้วคนอวดรู้เหล่านั้นจะต้องเสียใจ เมื่อเฉินชีโตขึ้นข้าก็จะสอนเขาด้วยบิดามารดาของเขาทั้งเก่งและนิสัยดี ลูกที่ให้กำเนิดนั้นจะต้องไม่เลวเลย แม้ว่าเขาจะไม่มีพรสวรรค์ที่น่าอัศจรรย์ แต่เขาก็ยังสามารถพึ่งพาความมานะบากบั่นและเป็นบัณฑิตที่ดีได้ ขอบคุณขอรับท่านอาจารย์ ดวงตาของเฉินหูแดงระเรื่อและเขาก็เอ่ยขอบคุณทั้งน้ำตา หลินปิงเฉิงกำลังเมา เฉินหูและซูซานหลางก็เมาเช่นกัน ซูเซียวหลู่เตรียมน้ำเกงส่างเมาให้แก่พวกเขาและปล่อยให้คนทั้งสามดื่ม หลังจากส่างเมาแล้วซูชงและซูฮั่วก็พาหลินปิงเฉิงกลับเรือน เฉินหูและนางเฉียนก็พาลูกๆกลับเรือนด้วยเช่นกัน นางเจ้าประคองซูซานหลังนอนลงซูซานหลังกอดนางเจ้าแน่นแล้วกล่าวว่าภรรยา วันนี้ข้ามีความสุขมาก นางเจ้ายิ้มนางเองก็มีความสุขเช่นกัน แม้ว่าเขาจะส่างเมาแล้วแต่เขาก็ยังคงรู้สึกง่วงและล่องลอยไปในความฝันอย่างรวดเร็ว เช้าวันรุ่งขึ้น นางเจ้าและนางเฉียนตื่นแต่เช้าเพื่อทำอาหารเช้า นางเฉียนกระซิบกับนางเจ้าว่าพี่สะใภ้เมื่อคืนอาหูบอกข้าว่าอาชีจะได้ไปเรียนที่สำนักศึกษาเมื่อถึงเวลาข้าจะปล่อยให้เขาตั้งใจเล่าเรียนและทำให้ข้ารู้สึกภูมิใจอย่าง คงเป็นการโกหกถ้าบอกว่านางโล่งใจที่แยกจากครอบครัวนั้นแต่หากบุตรชายของนางประสบความสำเร็จและกำจัดสิ่งเลวร้ายทั้งหมดได้จิตใจของนางก็จะสบายใจได้อย่างแท้จริง